สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีวันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดแล้วนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีเลย เมื่อวานก็ไม่ดี เมื่อวานไม่ได้ขึ้นไลฟ์ลมแรงหนาวค่ะขนมปังให้นก ให้เจ้าเป๋ เจ้าเป๋เริ่มคาบอีกแล้วค่ะ เห็นไหมเริ่มคาบอีกแล้ว โอ้ห่านเต็มสนามเลยค่ะทุกคน ไปเราเดินไปอีกหน่อย โอ้โห เย็นมือมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เย็นมือมากเลย เดี๋ยวหลบ หลบตรงนี้ก่อน เพราะว่ามีจักรยานมาเราหลบตรงนี้ก่อน หนาวมาก เอาถุงมือไปใส่ด้วย นี่มา มาตรงนี้ ดูน้ำค่ะ เสียงห่าน เต็มสนามเลยโอ้พี่น้องเอ้ย อากาศ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวมืดอะไรก็ไม่รู้ค่ะอ้าวโต๊ะนี่เขาออกมานี่แล้ว ตรงนี้ไม่มีโต๊ะ ที่ยืนตกปลา ดูค่ะอากาศ อยู่ตรงไหนก็มีค่ะนก <laughs> เราไม่มาล่ะ ทางนี้ เจ้าเป๋อยู่โน่นเฮ้ยหาคลิปค่ะพี่น้อง ไม่รู้จะไม่มีคลิปอะไร ให้ดูเลย ขนมปังเหลือไปเดี๋ยวก็เสียนะคะ เอามาให้นกดีกว่า ไม่มาก็อดกินน่ะโน่นน่ะเกาะทำไมบนต้นไม้น่ะ เหลือกลับบ้านก็เดี๋ยวมันก็เสียนะคะ ขนมปัง เอามาให้นกดีกว่า ดีใจเหรอ เอาอาหารมาให้ อากาศไม่ดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไลฟ์ก็ไม่ได้ขึ้น2 วันละ เอ้ยวันหนึ่ง2 วันไม่ได้ขึ้นกลางวัน2 วันละ ตอนพักเที่ยง ขนมปังเต็มพื้นไม่กล้าลงมา <laughs> บินอยู่ข้างบน ดูบรรยากาศค่ะ มืด หนาวมือแดงเลยค่ะทุกคน หนาวมือแดงเลย โอ้ ดูน้ำดูน้ำทางนี้เป็ดไม่มีนะคะ ห่านก็ไม่มี มันมีมาเป็นบางครั้งค่ะทางนี้ เอา เอา ใครเร็วใครได้ เอา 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 ใครเร็วใครได้ ใครเร็วใครได้ โอ้ ตัวโน้นใหญ่ค่ะ ทางนี้ไม่มีห่าน ห่านอยู่ไอ้นั่น อยู่น้ำใหญ่ค่ะ ดูทางนี้ ทางนี้ก็มาลักกินทางนี้นะคะ <laughs> เจ้าเป๋อยู่ไหน อิ่มยัง เนี่ยกลับไปแล้ว ทิ้งให้หมด เอ้ย เอาให้นกให้หมด หมดแล้วค่ะ เหลืออีกสองแผ่น บรรยากาศ บรรยากาศอึมครึม <laughs> แล้วจะร้องทำไมอ่ะ ก็กินดิ ไปค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ กลับบ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ Thank you everyone for watching. สวัสดีค่ะ